Only at HomePro.
วันนี้จะมาแนะนำสินค้าแบรนด์ ACCO ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ของทาง HomePro ของเราค่ะ นี่ค่ะ ชุดไม้กวาดพร้อมที่โกยผง ACCO RU0413 Magnetic ที่มีวัสดุมาจากพลาสติกและอลูมิเนียม มีความแข็งแรงทนทานต่อการใช้งานค่ะ ข้อดีของเขานะคะ เขาสามารถยึดติดกันได้ภายใน 1 วินาทีค่ะ เพราะว่าทำมาจากแม่เหล็กนะคะ ดีมากๆเลย นอกจากนั้นนะคะ ที่โกยผงของเขานะคะ ในส่วนของขอบยางนะคะ จะเป็นขอบยางนุ่มเรียบสนิทกับพื้นผิวทำให้เวลาเราใช้งานนะคะ กวาดเก็บสิ่งของฝุ่นผงต่างๆ ได้อย่างหมดจดค่ะ และที่สำคัญค่ะที่โกยผงของเขานะคะ มีแปรงสางที่เราสามารถใช้สางเศษฝุ่นต่างๆ ที่ติดกับไม้กวาดได้อย่างง่ายดาย สามารถพับเก็บได้ด้วยนะคะทำให้เวลาเรากวาดมาเนี่ยเศษผงต่างๆเนี่ยไม่หล่นเลย และที่สำคัญค่ะ เขาสามารถวางตั้งได้เลยนะคะ ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บแบบนี้เลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาชุดไม้กวาดพร้อมที่โกยผงขนาดกำลังดีประหยัดพื้นที่นะคะ แนะนำเลยสำหรับชุดไม้กวาดตัวนี้ค่ะ ACCO RU0413 Magnetic ใครที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้เลยที่ HomePro ออนไลน์หรือ Store HomePro ทุกสาขาค่ะ